หล่อมาก โอ้โห
ครับผมทราบดีครับ
ว้าย บ้าบอเราก็ถ่อมตัวสักนิดนึงเนอะอ่ะวันนี้ทักทายนะคะแฟนคลับซะหน่อยค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะครับผมที่มุมานะกันมาถึงที่นี่นะครับขอบคุณมากๆทุกคนครับผม สุดยอดสุดยอดเก่งมากทุกคน
มาไกลมากเกาหลีค่ะอ่ะแฟนคลับเกาหลีค่ะมาค่ะโบกมือค่ะ
안녕하세요
น่ารักมากแฟนคลับญี่ปุ่นค่ะญี่ปุ่นค่ะมา Japan อยู่ไหนแถวนี้แถวนี้ <laughs> China มาไหมคะ
ให้
China อยู่นี่นะคะโอเค นะคะแฟน Chinese ของเรานะคะแล้วก็ยังมีแฟนคลับไทยค่ะชาวไทย
ยิ้มให้ตัวเองด้วย
มี แฟนคลับจากประเทศไหนที่ไม่ได้เอ่ยนามต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้มาเยอะจริงๆวันนี้จูเนียร์รู้สึกยังไงบ้างคะ
เอาจริงๆตื่นเต้นมากครับผมตื่นเต้นมากๆตั้งแต่วินาทีแรกที่ต้องลงมาเดินแล้วแต่ว่า ต้อง keep look นิดนึง
keep look ไว้
ใช่ครับแต่ก็เสริมความมั่นใจด้วยการใส่
นะคะ
Wara นะครับผมนี่เป็นไง
นี่ โอ้
ขายของเก่ง
จบสวยจบสวยทำดีนะคะเราทำดีเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นอนนะคะจะบอกว่าการเลือก match สไตล์การแต่งตัวของจูเนียร์เนี่ยปกติก็จะเป็นคนชอบใส่อะไรสบายๆอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับเน้นสบายๆครับแบบกางเกงก็แบบมันแบบไม่ต้องแบบรัดแน่นมากสบายๆขาใหญ่ๆหน่อยอะไรเงี้ยครับคล่องตัว
ค่ะ ชอบนะคะก็คือแบบคราวก่อนเจอแบบสองคนเนาะวันนี้แบบมาคนเดียวบ้างนะคะมาพูดถึงสไตล์การแต่งตัวของจูเนียร์หน่อยนะคะเกี่ยวกับ
ครับผม ครับผม
favorite item ว่าปกติเราชอบแบบ item สไตล์ไหนเป็นยีนชิ้นไหนที่เราจะเลือกเชิญค่ะ
ก็ <laughs> ตอบเหมือนเดิมทุกที่
<laughs> อ่ะลองดูลองดู
กางเกงยีนขาใหญ่ๆครับผม
ค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเราชอบจีน
ใช่ใช่มันใส่สบายมันแบบมันไม่รัดมันไม่แน่นแล้วแบบมันเท่ด้วยไงครับประเด็น
ค่ะ ใส่แล้วมันเท่อะค่ะมันเท่ไหมคะ
ครับผม
เท่มากนะคะนี่แฟนคลับฮะอะไรนะ หล่อมาก
สุดยอด สุดยอด
กางเกงยีน Wara ตัวเดียวนะคะก็คือยิ่งทำให้หล่อเข้าไปอีกนะคะง่ายๆมาพูดถึงไอเดียการแต่งตัวดีกว่าจะตอบเหมือนเดิมใช่ไหม <laughs> ไอเดีย
เดี๋ยวคิดคำตอบใหม่คำตอบใหม่โอเคครับ
โอเค พูดถึงไอเดียการแต่งตัวของจูเนียร์กันนิดหนึ่งนะคะว่าสมมติถ้าเราจะไปเดินแบบเซ็นทรัลพระราม2อย่างเงี้ยนะคะแบบเราจะมาเดินช็อปในงาน
ครับผม อ่าฮะ
Central Denim Fest เราจะใส่อะไรกับอะไร คู่กันกับอะไรถามให้ยากทำไม
อ่า ถ้ามางานCentralDenimFest ใช่ไหมครับผมจริงๆใส่อะไรมาก็ได้ครับมียีนราคาถูกๆให้เลือกซื้อเยอะมากมายเลยครับ
ใช่ค่ะ เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยวผมมาเลือกตรงนี้ใส่กลับดีกว่าใส่มาไม่สำคัญนะ
จริงนะคะใส่ตัวไหนมาไม่สำคัญ
นี่ ซื้อกันได้นะซื้อกันได้นะครับทุกคนนี่ตรงนี้
วันนี้เขามีโปรโมชั่นในงานลดสูงสุด
อ่า
70% ด้วยนะคะ
ใช่ราคาถูกมากครับ
แล้วก็ Wara เนี่ยก็มีคอลเลกชันใหม่ๆนะคะออกมาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยโอเค
เวทีนี้อีเวนต์นี้นะครับผมก็ขอบคุณจริงๆที่พี่ๆผู้ใหญ่ทุกคนนะครับงานหน้าก็ยินดีอีกได้นะครับผม
ขายของไปในตัว
ครับผมก็จริงๆจริงๆก็อยากจะบอกว่าทางยีนทางด้านนู้นราคาถูกจริงๆเมื่อกี้ผมเดินผ่านแล้ว
ค่ะ
ใช่คือราคาถูกมากจริงสามารถไปแวะซื้อก็ได้นะครับผมสวยๆทั้งนั้นเลยนี่ตัวนี้ก็ได้นะครับของ Wara นะครับผมสวยมากเสื้อกล้ามเท่จริงๆนะฮะ
นี่ นี่ เป็นยังไงคือใส่อะไรก็ดูดีนะคะและที่สำคัญมีโปรโมชั่นลดราคามากมายอย่าลืมมาช็อปกันด้วยนะคะกับแบรนด์
ครับผม
Wara แล้วก็ในงาน Central Denim Fest ของเรานะคะแต่ก่อนจากกันไปอยากให้คุณจูเนียร์ฝากผลงานนิดนึงนะคะช่วงนี้มีอะไรให้เราได้ติดตามบ้างขอเก้าอี้นั่งรอก่อนเพราะว่าผลงานเยอะนะคะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
เชิญค่ะเชิญค่ะฝากผลงานได้เลยค่ะ
ไม่เยอะครับผม ครับผมก็ฝากน่านฟ้าชลาลัยด้วยนะครับผมทางช่อง3นะครับผมก็น่าจะมา กลางปีเนี่ยแหละครับผมไม่แน่ใจว่าวันไหนแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาค2นะครับผมฝากด้วยนะครับ10 ตุลาคมนี้ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะผลงานมากมายให้ทุกคนได้ติดตามกันวันนี้นะคะแต่ว่าเต็มอิ่มนะคะสำหรับเต็มอิ่มไหมคะ เต็มอิ่มนะคะจริงๆก็อยากให้อยู่ต่อจะจ้องตาย18คนนะคะแต่ว่าพักก่อน <laughs> แล้ววันนี้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณจูเนียร์กาจบัณฑิตด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับสนุกมากครับทุกคนขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้จูเนียร์ไปพักผ่อน